อ่ะเดี๋ยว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 ก่อน Hi สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมนายโอคนเดิมนะครับ และ Channel อ่ะเดี๋ยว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 ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องขอแจ้งท่านผู้ชมทุกคนก่อนนะครับ ว่าตอนนี้ทางช่องเราอะ เปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะ โอเค จากชื่อช่อง Ogo Channel เรานะครับ เราเปลี่ยนเป็น O Hi O อันนี้คือแบบ คิดกันอยู่นานมากนะครับ ผมอ่ะคิดตั้งนานแล้วว่าผมจะเปลี่ยนชื่อช่องเพื่อให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของผมเองนะครับ เพราะว่า อยากได้ชื่อที่แบบว่ามันแบบเป็นตัวเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่สำคัญคือโอไฮโอเนี่ยคือแบบ มันได้หลายอย่างไงเข้าใจปะแล้วแบบ ชื่อนี้คือแบบมันแบบจากการโหวตของคนหลายๆคนนะผมรู้สึกว่าโอเค ชื่อนี้แหละ ต่อไปนะครับผม โอโก Channel จะเปลี่ยนเป็นโอไฮโอเย่ โอเคงั้นไปดูกันต่อดีกว่าไป โอไฮโอ วันนี้ผมออกมานอกสถานที่นะครับ แล้วออกแบบคือออกมานอกแบบนอกๆไกลบ้านเลยเนี่ย ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่นะ เห็นเปล่า นี่ ให้ดู <laughs> โอเค ให้ท่านผู้ชมทุกคนทายนะครับวันนี้ผมออกมานอกสถานที่ทำไมเราออกมาทำอะไรนะ ตอนนี้คือเสียงบรรยากาศธรรมชาติเสียงลมเนี่ย คือ มาเต็มแหละน่าจะได้ยินเสียงผมเนาะตอนนี้เนาะ โอเค วันนี้ผมออกมาข้างนอกนะครับ ผมก็จะมาไม่ได้พามาเที่ยวนะวันนี้ ก็คือ วันนี้ได้โอกาสดีเนาะออกมาข้างนอกแล้วแต่ก็ยังต้องใส่แมสเหมือนเดิมนะฮะ มา วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเปรียบเทียบนะครับ มือถือจะบอกว่าเป็นเรือธงของทั้งสองค่ายเลยก็ว่าได้นะ ระหว่าง Xiaomi Mi 11 นะฮะ แล้วก็ iPhone 12 ของเราเองนะฮะ มาดูกันว่าเรือธงของทั้งสองค่ายเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เหมือนเดิมครับทดสอบ รูปภาพนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังวิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังเนาะเปรียบเทียบกันเอาเองนะครับ สีกันสั่นนะครับ เสียงแสงเป็นยังไงเพื่อนๆตรงเนี้ยดูเพื่อเปรียบเทียบเอานะครับว่าแต่รุ่นเป็นยังไงกันบ้างเนาะ โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคุณภาพของกล้องหน้าช่วงกลางวันนะครับ ว่าช่วงกลางวันกล้องหน้าของแต่ละรุ่นเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับไป โอเคครับ ตอนนี้ผมมาทดสอบวิดีโอกล้องหน้าที่ 1080p 60 frame rate นะฮะ เนื่องจากว่าของ Xiaomi เนี่ยได้ 1080p 60 frame rate เนาะ ก็เลยมาปรับให้เท่ากันดีกว่า จะได้ดู เปรียบเทียบกันไปเลยว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เดินช้าๆก่อนให้เห็นถึงความต่างก่อนนะฮะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็เมื่อกี้ ออกมาจากในที่มืดนะฮะ ลองหมุนให้ดูนะฮะ นี่นะครับ ลองดูเรื่อง สีเรื่องแสงนะฮะ เรื่องการเก็บเสียงนะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ริมทะเลนะ ลมมันก็จะค่อนข้างเข้า เยอะกว่าปกตินิดนึงนะฮะ ผมเดินช้าๆนะฮะ เดี๋ยวจะลอง วิ่งดูสักหน่อยว่าจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวหาที่วิ่งก่อน <laughs> โอเค จะลองวิ่งดูนะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ ตอนนี้มาดูวิดีโอกล้องหลังกันบ้างนะครับ ตอนนี้เราใช้ความละเอียดที่ 4K 30 frame rate ทั้งคู่นะฮะ เนื่องจากว่าของ Xiaomi เนี่ยได้ 4K แค่ 30 frame rate เนาะ โอเคมาเปรียบเทียบกันนะครับ ดู ว่าเป็นยังไงบ้าง นะฮะ ดู แสงดูสีนะฮะ ดูการโฟกัสนะครับ ดูความ smooth ของการ เลื่อนไหลของวิดีโอนะฮะ ต่อไปเดี๋ยวผมจะลอง วิ่งให้ดูนะครับ ลองดูการสั่นนะครับเป็นยังไงบ้าง นะครับวิดีโอที่ได้ก็ จะประมาณนี้นะครับลองดูเปรียบเทียบกัน นะครับผม โอเคครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการเปรียบเทียบกล้องแต่รุ่นนะครับช่วงกลางวันนะครับเดี๋ยวผมจะมูฟไปตอนกลางคืนดีกว่า โอเคมาดูกันว่าถ้าสมมติว่าในสภาวะที่แสงน้อยหรือว่าแบบมืดๆเนี่ย ทั้งสองรุ่นเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ทดสอบวิดีโอกล้องหน้าของทั้งคู่นะครับ ใน ยามกลางคืน ดูความแตกต่างกันของทั้งสองนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ทดสอบวิดีโอตอนกลางคืนนะฮะ ท่านผู้ชมลองสังเกตดูภาพของทั้งสองนะครับว่าต่างกันยังไงบ้าง โอเคครับก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวกล้องนะครับไม่ว่าจะเป็นกลางวันและกลางคืนนะครับผมเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมทุกคนก็ตัดสินใจเองนะครับว่าชอบแบบไหนนะครับหรือว่ากำลังเล็งรุ่นไหนอยู่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นสองรุ่นนี้ผมก็ได้ทำเปรียบเทียบให้เรียบร้อยแล้วดูกันเอาเลยว่าแต่ละรุ่นน่ะสีเป็นยังไงแสงเป็นยังไงนะครับการสั่นการเก็บเสียงหรือ ต่างๆนะครับที่กำลังเล็งแล้วก็กำลังพิจารณากันอยู่นะครับดูจากการเปรียบเทียบกันได้เลยนะครับ โอเค ก่อนจะจากกันไปนะครับผมอย่าลืมนะครับเหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่องของผมด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับผมต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย